สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวนุชสิพาทุกคนไปเลาะตลาดนัดนั่นเองเนาะ เพราะว่ามื้อนี้แม่ย่านุชว่าอยากกินจับฉ่ายว่าซั่นเนาะ นุชก็เลยสิไปตลาดนัดข้างสนามบินทุกคน อยู่ใกล้ๆ บ้านนุชนี่แหละเนาะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเพิ่นจะมีจัดตลาดนัดเนาะ อยู่ข้างสนามบินนี่ อยู่สองรอบเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปมื้อวันจันทร์เนาะทุกคน เดี๋ยวสาวนุชจะพาไปเบิ่งว่าตลาดนัดอยู่ใกล้ๆ สนามบินอุดรธานีจะมีขายหยังแน่เด้อ ไปเบิ่งกันเลยทุกคน มื้อนี้ก็สิเอารถจักรไปนั่นเองเนาะ เพราะว่ารถหลายแฮงเนาะ ช่วงเวลาตอนแลงหั้นนะ เลิกโรงเรียน คนเลิกโรงเรียน คนเลิกการเลิกเวียกแน่เนาะ แล้วก็สิเอารถจักรไปเนาะ ไปเลาะตลาดกันทุกคน ไป ตอนนี้สาวนุชก็มาฮอดตรงทางเข้าสนามบินอุดรธานีเนาะ จะมีไฟแดงแล้วก็รถติดเนาะตอนนี้ เพราะว่านักเรียนก็เลิกโรงเรียนแด่ แล้วก็ทางเข้าสนามบินมันรถหลายอยู่แล้วเนาะทุกคน
พูดอะไรครับ
No.
ไปไหนครับ หนูจะไปไหน เราไปไหน
No. And Korea.
เสียงคนน้อยครับ
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วจ้าทุกคนเนาะ เป็นตลาดนัดแต่ว่าคนหลายแฮงเนาะ ขนาดรถจักรยังเต็มเลย คนหลายทุกคน แล้วก็แม่ค้าก็เริ่มกลับมาคึกคักแล้วเนาะ ลูกค้าหลายตอนนี้ ซึ่งตอนนี้สาวนุชย่างเข้ามาในตลาดเนาะ คือของกินก็หลาย แล้วก็ลูกค้าเลาะก็หลายเนาะ เลาะหาซื้อของกิน
หือ เหรอ ซื้อผักอะไร ซื้อผักอะไร ผักคะน้า กะหล่ำ โดยเดี๋ยวสาวนุชจะพาเลาะเบิงทางในตลาดเนาะว่าจะมีขายหยังแหน่โอ้มีขายหมูแด่เนาะ มีของกินหลายเด้อทุกคนถ้าไผยังบ่เคยมาที่ว่าอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่อุดรก็มาหาเลาะซื้อของกินเด้อคือของกินนี่หลายแฮงเนาะเป็นส่วนหลายเนาะจะเป็นของไทบ้านที่เขาเจ้าเป็นผักจั่งซี้นะเขาเจ้าก็ปลูกเองเนาะเป็นแตงหั้นนะส่วนหลายเป็นไทบ้านเอามาขายเนาะ สวัสดีครับ อันนี้หน่อไม้เหรอ
นะ
นี่
หน่อไม้
ใช่ปะ อ๋อหน่อไม้สด
กระทัน
มะกะทัน
นั่นก็บอก
ปลูกเองบ่จ้ะ อ๋อ โนโน่ครับ น้องครับมาทางนี้ก่อนลูก เอาแตงไปตำ ผักสลัด
บ่
เดี๋ยวผักกาดอันนี้
ผักกาดหินบ่
10 บาท ไม่ขนาด
อันนี้เพิ่นเนาะ เปรี้ยวหวานพันหยัง
<laughs>
อันนี้เป็นซุปบ่มีบ่นี่
ครับ
มี ซุปเป็นบ่
บ่ แล้วน่าจะกินอะไรนะ อ๋อกินผัก <laughs> เออน่าอยากกินผักเหรอ ผักคะน้า อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย อ๋อ ปลูกเองบ่จ้ะ
ไฮโดบ่
โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ20 บาท <laughs> ฮะ ครับ จ้า สวัสดีค่ะ จ้า ครับ อ๋อเหรอ จ้าจ้าสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ ป๊าป๊าเหรอ
ไปเลี้ยงหลานอยู่ ก็กรุงเทพฯ นี่ บ่ อยู่นี่บ่
อยู่นี่บัดนี้ อยู่นี่ กำลังปลูกต้นไม้ต้นไม้
เอ้ย ก็เลยแล้วแบบต้นไม้มา
โอ้ ปลา นี่ปลา ปลานิล อันนี้เนาะ สาวนุชก็ได้ผักมาแล้วจ้า สิกลับบ้านแล้วทุกคน ไปเฮ็ดจับฉ่ายกัน
พุทรา
พุทรา
อีสานก็หมากทันแหละ อีสาน
หมากกะทัน
ยามเยอะ ตรงเนี้ย
มันเปรี้ยวหวาน
อย่างนั้นหนอนกินหมดเนี่ย เห็นมันไม่มีหนอนเนี่ยอันตรายเด้ พุทรา
เหรอ
ยาม
อันนี้ของไทบ้านมั้ง
เออ นั่นแหละ ไทบ้านก็พ่นยาเหมือนกันเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้กิน หนอนเยอะ
เหรอ เปลี่ยน
หน้าหนาวนี่ผักพวกกะหล่ำพวกอันนี้มันจะถูก เพราะมันอากาศมันเย็นมันห่อดีไง
อันนี้สวยเนาะ
ฮะ
เพิ่นเอาผักมาจากอันนั้นแม่ วัดถ้ำกลองเพลว่าซั่น ผักกาด ผักอัน ไอ้ผักคะน้า เมืองลำพูนเอามาขาย เป็นคันรถเลย
โอ้ แห้งดีแท้
ผักมันจัง
อันดับแรกผัดหมู
เจียวหมู
เจียวหมูก่อนแล้วก็
หอม
เจียวหมูกระเทียม แล้วก็ผัดผัก ให้มันสลดบ่
มันหมด
ให้มันสลดก่อน แล้วก็ไปต้ม อันนี้คือ สูตรดั้งเดิมของ จับฉ่าย
ต้มมันก็จะหอม
งั้นมันจะหอมหอม
หมูอยู่กับครัวแห้งละ
หอมดีนะ
หอมนัว
เดี๋ยวให้นุชมณีไปทำที่ลาว
กินไปเบิดมือแซ่บ
โอ้ยจิตบดมือเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วหม้อบางนึง
พี่น้องหลาย
จำได้บ่ <laughs> แกงไงเนี่ยวันนั้นน่ะแกงหม้อเบลิ่ม แป๊บเดียวหมด
ว่าจังไดนะ
เขากินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อน้ำจิ้มมาใส่ติ
กินจังได้เขาหมดแล้ว <laughs> ไม่วะ นี่ใส่เกลือหน่อยปรุงรส
เบิดแล้ว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยน้ำตาลสัก2 ช้อน
2 ช้อน
ชา
แล้วแต่ปริมาณที่เราจะทำ
อันนี้อะไรแป้งนัว
อันนี้ชูรสขาดไม่ได้
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแป้งนัวโอ้คนลาวเนี่ยคือมักใส่ แป้งนัว
ถ้าเราผัดผักไม่ ให้มันมันไปเลยมันจะเป็นเหมือนต้มผักมันจะไม่อร่อย
อันนี้กำลังผัด
ให้มันได้ที่
เพิ่มสีสัน เป็นซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำใส่เข้าไป เพิ่มสีสันให้มันสี หน่อยนึง แล้วมันจะใสเนาะ
มันจะซีดเกินไป มันสลดสลดอย่างนี้มันก็จะอร่อยมาก บางคนว่าขี้เกียจผัด
ผักก็เป็นคะน้า ผักก็เป็นคะน้าแล้วก็กะหล่ำ
บางคนบอก
แล้วหัวไชเท้าใส่ตอนไหนเนี่ย
หัวไชเท้าเดี๋ยวค่อยใส่ตอนเราต้มผัก
ใส่ตอนต้มป่ะ อ๋อ
ตั้งไว้เดี๋ยวเราโปะกลาง
อ๋อตอนต้ม
เพราะเราไม่ต้องผัดมันไม่มีเข้าน้ำเข้าเนื้อหรอก
ถ้าเป็นหม้อใหญ่ก็ผัด2 รอบ3 รอบ
2 ถึง 3 รอบ
ผัดเป็น2 ชุด
ให้มาต้มรวมกัน
ชุดที่2กำลังจะลงอันนี้เทียมเจียวเข้าไปก่อน
ทำให้ผักหอม
เทียมเจียว
อย่างทหารอย่างดี
ได้เลย
เฮ้ย รวนหมู
หมูเอาน้ำมันออก
ตอนนี้ก็แล้วแล้วเด้อ จับฉ่ายเนาะ พร้อมกินแล้วจ้าทุกคนเนาะ จับฉ่ายที่เฮ็ดในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปกินพร้อมกันเลย แซ่บหลายเด้อ พร้อมเสิร์ฟเนาะทุกคน โดยสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวนุชก็ขอตัวจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้จ้า ฝากติดตามคลิปหน้าได้เด้อว่าสาวนุชจะพาไปไสหรือว่าพาเฮ็ดหยังนั่นเองเนาะจ้าทุกคน ฝากติดตามน้องแน่เนาะ ช่องนุดมะนีสาวลาว บ๊ายบาย สบายดีทุกคนเลย